อะไรเดี๋ยว นอกวัฒนะ ไม่มีนะเอา
จากนี้
สวัสดีครับพี่น้อง
ไหนถูกมาหมดเหรอ
นะครับวันนี้จะพาพี่น้องมา
เอาไอ้อันนั้นก็ได้นะ
ชม นะครับพพิธี
เรียนไปไว้นะ
เรียกว่าพิธีเซ่นไหว้ เนาะถ้าบวงสรวงก็คือ จะต้องมีระดับ
มามา
ครูบาอาจารย์มาทำพิธี
เราเอามานั่น
ถ้าทำแบบ
มากับป้า
พิธีเซ่นไหว้ก็คือ
ซิบจริงไหมน่ะ
มาแต่ เจ้าของนะครับที่ได้บนบานศาลกล่าว กับศาลเจ้าแห่งนี้
เก้า
เก้า
เก้าพอดีเอาออกทำไม
การบนบานก็จะมีหลายอย่างนะครับเพราะว่าบางคนก็
เออ เดี๋ยวจะบอกก่อนอ่ะ
บนบานเรื่องการทำการทำงานบนบานให้ได้มีงานทำ
เอออย่าตายายเอ้ยลูกหลานจุดธูปจุดเทียนมาบอก
บนบานให้หายเจ็บหาย
อะไร
ล้างปากล้างคำอาทิตย์หนึ่งที่มันบนตากระยายไหวน่ะนะว่า
ป่วย
ให้
ให้
นะครับเนื่องจาก
ลุงเป๊ะใจดีขึ้น
หาย
ครอบครัวนี้ครับมีผู้ป่วย
เนาะ โรงพยาบาลแล้วออกจากโรงพยาบาลคน
ครับคนหนึ่ง นะครับทางลูกก็ได้มาบนบานเอาไว้
ดีให้มี มีเรี่ยวมีแรง
อาว่าสักที
ว่าถ้าพ่อหายเจ็บหายป่วย
ปกติปะ อ่ะ
สักที
นะครับก็จะนำ เครื่องเซ่นนะครับมา
อิมานิทิตียัตถาธรรมตรุวนะหาอินิติยาวัตุหิ
ถวายนะครับ อันนี้เป็นศาลตายายนะครับประจำหมู่บ้าน
อิติสาธนาสุสีวาสระพละ นิสเมยัคตังอัปนะตาสันตา
ที่คนให้ความเคารพนับถือมาโดยตลอด
ยัง มุนิวรัตนังสาธุ
เครื่อง เรายัง
โตธรรมะสวนะ
ต้องหาเราไม่เอามา
เราไม่เอา ธรรมะสวนะกาโลพยัมปตันตาธรรมะสวนะกาโลตัสสะ
โอ้
นะครับเครื่องบวงสรวงก็จะมีหลายอย่างครับ
มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
นั่น น้ำก็ยังไม่เท
มีอาหารหวานคาว
โตสัมมาสัมพุท
น้ำ
ธัสสะ
มีเครื่องดื่ม
บอกคนว่ากัน น้ำหวานนั่ง
ดอกตาแกบ้านแกแกใจเย็นอยู่ดอก
กินเชิญมากินหัวหมูเองนี่
แกก็ไปเรื่อยๆ
ของหวานของข้าวก็มีมาจิ้มหมูอร่อยจนกินแล้วก็
ให้แกกินน้ำอมฤตก่อนน้ำจันก่อน
เอาแล้วกินว่างจะได้ป้า
โอ้กินอิ่มน้ำสำราญเด้อตายายเด้อ
บาง
ช่วยปกปักรักษาคุ้มครอง
ยายเอ้ย
ป่าสีไทย
ดูแลลุงเปให้แกหายเจ็บหายป่วย
ลูกหลานเคย ไว้
ที่บนบานไว้อาทิตย์หนึ่งมัน
บนบานไว้
ให้แกมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์
บนบานเอาไว้ไว้ หาย ออกจากโรงพยาบาลก็ขอให้
ก็มาล้างปากล้างคำมาเด้
มาล้างปากล้างคำเลยเด้
อ
อให้ให้พัก
ที่ขอแกอยู่ดีมีแรงไปที่นี่
ให้ขอไหว หาย หายปกติน่ะออกจากโรงพยาบาลแล้ว
นะครับหลังจากที่
ไป
ให้ปกติเหมือนเดิมเด้อตายายเอ้ย
แกได้ล้มป่วยนะครับลูกก็ได้ไปบนบานศาลกล่าวว่า
เออไปเป่ากระทะให้ไปหาที่พอให้ไปหา ดีดีๆเด้อ
ถ้าพ่อหายปกตินะครับก็จะมาทำ
มาล้างปากล้างคำ อืม
นำอาหารหวานคาวมาเซ่นถวาย
ข้างล่างป่าข้างล่างหรือว่าให้
ศาลตายายแห่งนี้
ก่อนเชิญมากินปาดหมูปาดอะไรให้
นะครับตอนนี้แกก็
กิน
ถือว่าหายปกติ
แล้วละนี่
ตีนหลัง
แล้วก็กลับมาบ้าน
ล้างตีนหลังมือก่อน
นะครับมาอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกกับเมีย
เออ เอาลงไป มา
หานหายแล้วก็
ใส่
ปาด
ปูย่า โอ้ย ปูย่าอ้าว กิน
เออกินข้าวก่อนเอากินก่อนเราก็มี
ก็เลยมาทำพิธีแก้บน
ช้อนกันเอง
เอาปาด
ช้อนอะไร
นะครับ
หัวหมูมา
ก็เกรง
หลังจากได้บนบานเอาไว้ว่าจะนำหัวหมูมา
จิ้มปาดให้แกจิ้มพระนะ
อาจารย์
ถวาย
อาจารย์
นะครับก็มีหัวหมู มาถวายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
นายจาน เอาปาด
มีเหล้ายาปลาปิ้ง
หัวมาให้แก
ติดปาก
อาหารหวานข้าวทุกสิ่งทุกอย่าง
มาหมูให้ หมูอย่างใหญ่เลยอย่างมันเลยทีนี้อู้ได้คนดีโอโต
โอ้ยอร่อยจนกินไปตายายเอ
อืม้
ย
จิ้ม
เออ เอาวาง
อืม
เก็บปะ
อ่ะเกรม เรื่อยเรื่อยๆอืม
อืมดูมาทาง
เก็บสี อืม
ในวันนี้ก็ตายายก็ให้โชคให้ลาภอีกเด้อ
ไม่แม่นเองให้ลูกหลาน
ถ้าบอกก็เดี๋ยวจะจัดมาถวายอีก
แม่นเองแม่นแม่นแม่น หนอ มีสุข มีโชคมีลาภ มีโชคมีลาภมีเงินมีทอง
ขอให้มีโชคพวกนี้ก็แม่น
วันพรุ่ง
อยู่ดี
แล้ว
นี้เองสามตัวตาเอ้ย
มีสุข
พรุ่งนี้ก็วันที่สิบเจ็ดแล้ว
เออ
ให้ตัวไหนก็ให้ข่าวความฝันเด้อ
คงฝัน ดูแลอยู่เลยเว้ยว่าเด็กก็ว่าเองไปไหนมาไหนก็บอกแกเอง
โอ้ฉันผ่านทุกวันเนาะ
นเองเรียกบอกทุกวันอืมจิ้มไปเล่นไป
ไหนที่เคยบนบานศาลกล่าวไว้ก็มาล้างปากล้างคำหมดแล้วเด้อ
นั่นละ
เงินล่างเลย
นะครับสำหรับศาลเจ้าแห่งนี้ครับ
เล่นไปที่นี่
เขาเรียกว่าศาลตาปู่
เรื่อยๆยายก็
ซึ่งเป็นศาลประจำหมู่บ้านนะครับซึ่งมีมานานมากนะครับตั้งแต่เริ่มมี
ข้าวเด้อ
หมู่บ้านนะครับ
ถึงมันก็ได้เมื่อ
ว่าตอนที่
เอง
ได้สร้างบ้านหมู่บ้าน
ค่ะ โอ้ หมูอร่อยเนาะตายาย
นะครับทางคนเฒ่าคนแก่โบราณโบราณบอกว่า
ดอกบอกอ้อยนั่นแหละไม่ได้บอกแต่ตาแต่ยายดอกบอกทุกคนเอง
ได้เห็นศาล ตายายนี่มีก่อนแล้ว
นาที่มาไม่ได้ก็มา
ซึ่งสมัยก่อนนะครับที่ตรงนี้
ในเอง
จะมีถนน
ก็เดินมา
ตัดผ่าน นะครับจาก
หลานไม่รู้ชื่อก็
หมู่บ้านแห่งนี้ครับ
มาเถอะ
ไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่งครับที่อยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ
เพราะว่าอันไหนก็ไม่รู้ชื่อเนาะเดินที่หลัง
ซึ่ง ฝั่งด้านนี้ครับจะเป็นหนองน้ำ นะครับเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่เลย ซึ่ง มีเนื้อที่ประมาณหนึ่งร้อยไร่
ป้าเอ้ย
นะครับหนองน้ำแห่งนี้ ส่วนฝั่งทางนี้ครับก็จะเป็นทุ่งนา นะครับทุ่งนาของพี่น้องของคนในหมู่บ้านแห่งนี้ครับ
น้ำได้ กินน้ำได้
ทุ่งนาก็เป็นทุ่งนาขนาดใหญ่ครับ ซึ่งก็จะเชื่อมต่อหลายๆ หมู่บ้านหลายๆตำบลหลายๆอำเภอนะครับทุ่งนาแห่งนี้ เป็นทุ่งนาขนาดใหญ่เชื่อมโยงหลายๆหมู่บ้าน นะครับตอนนี้ก็กำลังทำพิธี นะครับทำพิธีแบบว่า
ไปโอ้ยอร่อยจะ
ไปแก้เรื่อยๆโอ้รอยเองเนาะ หมูก็หัวใหญ่กินหนอมันกิน อืม
ถือว่าได้มาทำตามที่ได้บนบานศาลกล่าวไว้นะครับหลังจาก
อร่อยเนาะป๋า เกล็มยังอร่อยเลยเนาะ
คนป่วยนะครับได้หายปกติก็มา
ไปกินอิ่มน้ำ
น้ำสำราญนั่นนะลูก
อย่างบ้าน
สำราญไป
หลานเนี่ย ไอ้แกดีวันดีขึ้นไปตะปินั่นอืม เลยเขาวัดเขาว่าไปทำบุญทำกุศล
คงจะหายามาไว้ให้น้องงัวช้าง
นี่ ลูกจุม
บอกมี
เมียก็เอออยู่บ้านใหญ่เขาก็ได้สูงเด้อ
มันเจ็บได้ ความใครยังให้มีเองให้เป็นขึ้นโดยเสื้ออยากเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีใหญ่เป็นสื่ออยาก อยากให้ซื้อมั่งมีชี
ให้มีโชคมีลาภไปนั่นเองแข็งเรียวแข็งแรงเขาจะได้ไปไหนใครหาก็จะได้ไปทำให้เขา
แข็งเดียวแข็งแรง เองเองยกเข้ามาหาไปนู่นไปนี่ที่ได้
เอง อ่ะทางนี้ก่อน
เอาลองผูกดู
ปลูกก็ได้นี่เอง
นะครับหลังจากมาถึงบ้านแล้วก็ทำพิธี
นี่ว่าแค่นี้ก็ได้หรอก มันจะหายเลย
ที่หายแล้วหนูยุกเอาเลย
เรียกว่าบาย สีสู่
วางตรงไหน
วันนี้
ขวัญ
มันก็ได้หรอก
นี่นี่คิดที่นี้
ดูเมื่อแอดเวิร์กระเวิร์กเดียวก็ไม่เห็น
นะครับอันนี้ก็คือคนป่วยครับที่ ได้ทำการรักษาแล้วก็ได้บนบาน
เนื้อปีใหม่แล้วก็ให้มีแรงมีนี่อย่า
นะครับ
มีเดียวมีแรง
ให้เจ็บใครได้ป่วย
มี
ให้อยู่กับลูกกับหลานนาน
นั่นเอง
เป็นพิธีผูกคอต่อแขนเรียกขวัญครับวิ่งเรียกขวัญ
ๆใครจะทำนาให้ผมกินเนี่ยถ้าเองมันจะไป
ให้มันอยู่กับเนื้อกับตัว
ให้มันมีแรงแต่แต่วันนี้แหละเด้อตายายก็ไปบนบานแล้ว
ใครมีควรมา จ้ะ
นะครับก็เป็นพิธีที่เคยนับถือกันมาแต่โบราณโบราณ
อายุมันขวัญยืนไปคือไปถึงเก้าสิบขวบหน่อยยังสิปล่อยมัน
นะครับก็ทำกันลักษณะนี้ครับ